สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่อำเภอเมืองกันบ้างนะครับ มาดูอาคารพาณิชย์นะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ เนื้อที่ขนาด สิบหก ตารางวานะครับ ที่ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยานะครับ เป็นทรัพย์ที่โลเคชั่นดีนะครับ ทำเลดี ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ จะซื้อเก็บเก็งกำไรปล่อยเช่า หรือว่าจะเปิดกิจการต่างๆก็ดีครับ ตึกนี้เราขายตามสภาพนะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอน เราไปดูด้านในกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นล่างนะครับผม มีห้องใต้บันไดนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นโซนครัวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นลอยนะครับผม ก็จะมีห้องอีกหนึ่งห้องนะครับ พื้นที่ว่างตรงนี้ก็สามารถกั้นห้องได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ ชั้นสองจะมีห้องนอนอยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้องนะครับ ส่วนทางขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นดาดฟ้านะครับ ตึกนี้เราขายตามสภาพยังไม่ได้รีโนเวทใดๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ทำเลดีนะครับ ตัวตึกยังใช้งานได้ปกติ ด้านหน้าก็จะมีที่จอดรถให้นะครับ โลเคชั่นจากดินแปลงนี้ไปโรงแรมพะเยาเกทเวย์ประมาณ ห้าสิบ เมตร ไปเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ สามร้อย เมตร ไปกว๊านพะเยาประมาณ ห้าร้อย เมตร ไปโรงพยาบาลพะเยารามประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอเมืองพะเยาหรือว่าศาลากลางก็ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ใครที่มองหาทรัพย์ราคาไม่แพงอยู่ในใจกลางเมืองนะครับ แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ ซื้อปล่อยเช่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดกิจการร้านค้าต่างๆได้หมดเลยนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ